สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อมจะพามาดูการซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นครับสำหรับวันนี้จะเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นของ HITACHI ครับ รุ่น HES สามห้า วี นะครับ นี่ สามพันห้าร้อย วัตต์ว่างั้นนะครับ ของ HITACHI นะครับคือลูกค้าบอกว่า ไฟขึ้นหมดเลยนะครับนี่ มีไฟขึ้นทั้ง ทั้งสองตัวแล้วนี่ทั้งล่างบนนี่ แต่ ไม่มีความไม่ไม่มีความร้อนครับ ความร้อนไม่มี เดี๋ยวเราจะ เปิดเช็คดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เปิดแล้ว โอเค วิธีการเปิดก็คือมันจะมีน็อตอยู่ ปกตินะฮะแต่นี่แต่ตัวนี้เขาไม่ได้ยึดน็อตมานะ ปกติก็จะมีน็อตอยู่ ตรงด้านข้างล่างเนี่ยเนี่ย แล้วก็ ถอดตัวนี้แล้วก็ จะยกขึ้นเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กลองดูนะครับ ว่าเราจะเช็คแบบไหนฮะวิธีการเช็คคือเช็คแบบไหน การเช็คเครื่องทำน้ำอุ่น แต่สำหรับผมจะผมจะถอดตัว สาย ที่เข้าตัวฮีเตอร์นะฮะจะถอดออกเส้นหนึ่งก่อนนะครับ ผมจะถอดสายตัว ฮีเตอร์ออกตัวหนึ่งครับก็คือเส้นนี้เพราะว่ามันจะง่ายกว่าเส้นด้านล่างนั่นนี่ จะมีมีสองเส้นนะคือด้านล่างกับบนแค่นั้นนะ ผมจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะ พอถอดออกแล้วผมก็จะใช้หลอดไฟร้อยวัตต์ตัวนี้ฮะ ต่อแทนตัว หม้อต้มเนี่ยหรือฮีเตอร์เนี่ยเนี่ย เพราะว่ามันจะได้รู้ว่า ไฟมาหรือไม่มานั่นเองครับ เนี่ย รอยตัวนี้ออกใช่ไหมครับปกติจะยึดอยู่กับ ขาหม้อตัวนี้แล้วก็ สายไฟคีบไปเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ คีบอีกตัวหนึ่งครับเนี่ย คือถ้าเครื่องทำงานก็หลอดก็จะสว่างแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กลองดู เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการทำงานมันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเสียบปลั๊กเนี่ย เนี่ยมันก็จะมี นี่ครับ เอส ซี อาร์ ตัวหนึ่งนะฮะเนี่ย จะมีสามขานะไฟจะรอจ่ายตัวนี้แต่ปกติไฟจะมารอ ไอ้เส้นสีฟ้าตัวนี้ครับนี่ ไฟจะมารอเส้นสีฟ้า แล้วก็จะจ่ายออกมาเส้นสีเหลือง เพื่อเข้าตัวฮีเตอร์นะฮะเนี่ย โดยมีวงจรควบคุมก็คือชุดนี้เนี่ย ชุดนี้ก็จะเป็น วงจรหรี่ไฟธรรมดาฮะโดย โดยมีวอลลุ่มปรับไฟตัวนี้ขึ้นลงนะ สูงสุดก็สองร้อยยี่สิบนะฮะ จะมี เป็นชุดหรี่ไฟนะครับโดยมี เซ็นเซอร์ตัวสีดำนี่คือเซ็นเซอร์น้ำเข้ามานะฮะ พอมีน้ำเข้ามาก็จะมีลักษณะเหมือนเป็น ตัวลูกลอยอยู่อยู่ด้านในเนี่ยในกระบอกตัวนี้ฮะ เป็นลูกลอยแม่เหล็กนะ พอน้ำเข้า ลูกลอยที่เป็นแม่เหล็กก็จะวิ่งขึ้นมานะวิ่งขึ้นมาตรงกับตัวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ก็จะต่อ ต่อแล้วก็จะทำให้วงจรอ่า หรี่ไฟทำงานแล้วก็ เร่งลดไฟได้นะ ถ้าไม่มีแม่เหล็ก เครื่องก็จะไม่ทำงานนะฮะเดี๋ยวเราจะ ทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะฮะนี่ ต่อไฟเข้าไปละ ปึ๊บ เปิดสวิตช์อ่า ก็จะมีสวิตช์อยู่ เนี่ยมีสวิตช์ตัวนี้ด้วยเนี่ย กดป๊อปอ่าเปิด สวิตช์นะ ไฟก็จะโชว์อ่า เนี่ยจะมีไฟตัวล่างโชว์นะเนี่ยตัวนี้ เนี่ย เนี่ยตัวสีฟ้าตัวนี้โชว์นะฮะ ติดแต่ตัวสีแดงนี่ไม่ติดเพราะ ตัวสีแดงจะติดก็ต่อเมื่อเครื่องทำงานนะครับ การที่จะหลอกว่าให้เครื่องทำงาน ให้เซ็นเซอร์ทำงานนี่ก็ เราก็จะทำได้สองวิธีนะครับ วิธีที่ง่ายๆครับก็คือ เราจะใช้ไอ้ ตัวแม่เหล็กอ่าตัวแม่เหล็กจากลำโพงเนี่ยผมมีลำโพงทีวีเก่ามา เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ พอ นี่ นี่ พอเราวางแม่เหล็กแล้วสีไฟแดงก็จะติดครับเห็นไหมครับ นี่ ไฟแดงโชว์แล้ว คือลักษณะนี้เครื่อง ทำงาน แต่ว่าตัวนี้ทำไมมันยังไม่จ่ายไฟไปที่ตัวฮีเตอร์นะเห็นไหม หลอดยังไม่ติดนะ นี่ วิธีหลอกก็คือใช้แม่เหล็กจากลำโพง ถ้าเราเอาออกใช่ไหมครับ อ่าก็ไม่ติดทีนี้จะนี่ผมจะ เอาใส่มาวางใกล้ๆอ่าติดเห็นไหมครับ ให้ดูนี่ฮะ เอาออกไม่ติด ใส่ติดเนี่ย หรืออีกวิธีหนึ่งเราก็ ใช้แบบให้มันวิ่งลงไปเองนะโดยการ ยกอย่างนี้ครับชันขึ้นมานี่ ตัวแม่เหล็กก็จะวิ่งลงไปนะครับ เห็นไหมครับสีแดงติดแล้ว อ่าดับ ติดแล้วครับเห็นไหมครับติดแล้ว นี่ ติดแล้วนี่ เราก็วางลงนี้ ก็แสดงว่า ตัวแม่เหล็กวิ่งลงมา ข้างล่างนะ ขั้นตอนต่อไปคือทำไมหลอดยังไม่ติด ทั้งที่ตัวนี้มันบอกว่ามันทำงานให้แล้วนะ นี่ เราก็มาดู เนี่ย ไฟ ไฟตัวนี้จะวิ่งผ่าน ไฟก่อนที่จะมาเข้าตัวฮีเตอร์ตัวนี้ มันต้องผ่านตัว เทอร์โมตัวนี้ก่อนนะเทอร์โมความร้อนนี่ครับคือถ้าอุณหภูมิเกินเนี่ย ตัวนี้ก็จะตัดนะนี่ มันจะมีตัวกดเนี่ยตัว reset เดี๋ยวอยู่อยู่ตรงกลางนะเห็นไหมครับ เห็นไหม เราก็ลองกดดู มันเด้งไหมถ้าคือถ้ากดแล้วเฉยๆก็แสดงว่ามันไม่เด้งนะแต่ถ้าตัวนี้ เราจะกดมันจะมีเสียงดังแป๊กนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะลองกดดู อ่า เสียงดังแป๊กนี่ ก็แสดงว่า ตัวเทอร์โมตัวนี้มันตัดนะ ทีนี้จะลองดู พอเรากดตัวเทอร์โมแล้ว เดี๋ยวเราจะหลอก ให้ทำให้เครื่องมันทำงานดูนะนี่เอาแม่เหล็กมา อ่าเห็นไหมครับ ติดแล้วนี่เห็นไหมครับนี่นี่ เราก็หลีเร่งรถได้นะครับ แสงก็จะขึ้นลงตามที่เราเร่งนะเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าตัวนี้ออกปั๊บอ่า ก็จะดับ หรือเนี่ย ถ้าเราจับยกด้านนี้ขึ้นปุ๊บนะ เครื่องก็จะทำงานไม่ต้องไปต่อน้ำให้ ทดลองก็ได้นะครับนะครับเราทำแบบนี้ นี่อย่างนี้อ่าโอเคนะ ก็จะใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดดูก่อนว่าตัวฮีเตอร์นี้มัน มันขาดไหมนะครับเดี๋ยวเอา ผมจะเบรกเกอร์ลงก่อนนะอ่า การวัดว่าจะขาดหรือไม่ขาดเราก็วัดอ่า สองขานะฮะนี่ขาที่เราถอดออกแล้ว ที่เราถอดสายออกนะฮะแล้วก็อีก ตัวหนึ่งก็คือตัวด้านที่อยู่ด้านล่างนะนี่ ที่มีสายคีบอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะวัดดูก่อน ดูซิว่ามันจะขาดไหมครับเราก็ตั้ง R เราก็ตั้ง R คูณหนึ่งนะเหมือนเดิมนะ ตั้งวัดโอห์มธรรมดานี่นะฮะ แล้วก็ วัดสองเส้นนี้ อ่ะ ก็แสดงว่าไม่ขาดนะ ไม่ขาดนะ ถ้าเราต่อเข้าไปก็ ก็จะ ใช้ได้เลยนะครับก็จะร้อน แต่ถ้าร้อนถ้าเราไม่มีน้ำนี่มันจะตัดนะ เพราะมันจะร้อนจัดนะครับ สาเหตุสาเหตุของ ตัวเทอร์โม มันตัด เพราะว่ามันเกิดไอ้ความไอ้ความร้อนเกินขนาดของมันคือ คนเราเวลาใช้นะครับ จะปิดน้ำก่อนค่อยปิดไฟนะครับ แบบลักษณะแบบนี้จะทำให้ เทอร์โมมันเด้งได้นะครับเราต้องปิดไฟก่อนครับค่อยปิดน้ำนะเพราะว่าน้ำจะไล่ความร้อนที่อยู่ในหม้อต้มนี่ออกให้หมดก่อนนะ คือถ้าเราปิด ปิดไฟปุ๊บ เอ้ย สมมุติเราปิดน้ำ ปิดน้ำปุ๊บน้ำอยู่ข้างในมันยังมีน้ำอยู่แต่ความร้อนน่ะมันยัง คงมีอยู่ด้านในนะครับมันจะเก็บความร้อนไว้ พอถึงจุดที่มันเลยขนาดก็ ทำให้เทอร์โมนี้ตัดได้ คือขอให้ปิดไฟก่อนปิดน้ำครับ อย่าไปปิดน้ำก่อนปิดไฟนะครับ มิฉะนั้นเทอร์โมตัวนี้จะตัดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ